VOGA
ย้อนกลับไปในปีนั้น ฉันเดินทางไปเยี่ยมยายที่ชนบท บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ทุกคนต่างวุ่นวายกับงานศพที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ฉันจึงพักผ่อนในบ้านเพียงลำพัง ท่ามกลางความเงียบ กลับมีเสียงดัง มาจากประตูแล้วค่อยๆเปิดออก หญิงสาวร่างผอมบางปรากฏตัวขึ้น ขณะที่เดิน เท้าของเธอส่ายไปมาอย่างผิดธรรมชาติ ด้วยความงัวเงียจากการนอน ความทรงจำแวบเข้ามาในหัว ทำไมเธอคนนี้ช่างคุ้นเคย เหมือนกับว่าฉันเคยพบเธอที่ไหนสักแห่ง ภาพความทรงจำเริ่มคลี่คลาย ฉันนึกได้ว่าเคยไปเยี่ยมบ้านของเธอภายในหมู่บ้าน และยังเคยกินน้ำมันชาฝีมือเธออีกด้วย แต่ทำไมสีหน้าของเธอถึงได้แปลกมากๆ ราวกับว่ากำลังดมกลิ่นหาบางอย่าง ฉันที่รู้สึกง่วงมากจึงไม่ได้สนใจ และพยายามนอนต่อ แต่แล้วเธอก็ตรงปรี่เข้ามาหาฉัน ใช้มือทั้งสองข้างกดฉันลงกับพื้น ขณะนั้นฉันยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ พละกำลังเทียบไม่ได้กับผู้หญิงชาวภูเขาที่แข็งแรงคนนี้ จึงถูกเธอตรึงเอาไว้จนขยับตัวไม่ได้ ในหัวยังคงมึนงงจากการเพิ่งตื่นนอน เธอค่อยๆยื่นปากอันน่าสยดสยอง มากัดลงบนคอของฉันอย่างรุนแรง กลิ่นคละคลุ้งไปทั่ว เพียงแต่ว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นปากจากการที่ไม่แปรงฟัน แต่มันคือกลิ่นเนื้อเน่าเปื่อยที่น่าสะอิดสะเอียน ฉันกรีดร้องด้วยความตกใจ รู้สึกราวกับว่าคอถูกกัดจนทะลุ ดิ้นรนอย่างถึงที่สุด เพื่อให้หลุดพ้นแต่ก็ไม่เป็นผล กลิ่นเหม็นเน่านั้นทำให้ฉันกลับมามึนอีกครั้ง ก่อนที่จะหมดสติ ฉันมองเห็นผู้ใหญ่หลายคนปรากฏตัวขึ้น พวกเขารีบวิ่งมาลากผู้หญิงคนนั้นออกไป หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ไม่มีใครบอกกับฉันว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ